Boyfriends?
You don't know?
I don't know. I don't know. Can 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 can, can you tell me?
Listen, please.
Ah, yeah, yeah, yeah. Ah, kill it. Loud, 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 loud again. Loud, loud, louder, louder, louder.
My boyfriend, my Kirak is Nek Charlie.
Yeah. Ah. Okay.
ชงเข้มกามิน PK เจอน้องบอส งานนี้มีขิงประกาศลั่นแน็กชาลีไมตี้รัก เรียกได้ว่าอยู่ในโหมดปังสุดๆค่ะ งานก็รุ่ง รักก็เลิศ in love สุดๆ สำหรับคู่รัก TikToker ชาวเกาหลีอย่างจีกามินกับหนุ่มแน็กชาลี ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นคู่ที่มาแรง แฟนๆ เนี่ยต่างลุ้นเชียร์ให้ได้แต่งงานเป็นสะใภ้ไทยแลนด์ ซึ่งหลังจากที่ทั้งคู่นะคะเพิ่งประกาศเปิดตัวสถานะแฟน ก็มักจะมีโมเมนต์มุ้งมิ้งน่ารัก ออกมาให้แฟนๆ นะคะ ได้ฟินกับความน่ารักของพวกเขาค่ะ ซึ่งช่วง สิบถึงสิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ ก็เป็นช่วงพักผ่อนที่ทั้งคู่เนี่ยไม่มีงานอีเวนต์ แล้วก็ไม่ได้ออกมาไลฟ์ขายของ ก็ทำเอาแฟนด้อมบ่นคิดถึงกันหนักมาก ต่างมานั่งไถ TikTok ว่าเมื่อไหร่ทั้งคู่เนี่ยจะออกมาไลฟ์ แต่แน็กชาลีและก็กามินเนี่ยก็ไม่ได้ปล่อยให้แฟนคลับนะคะ คิดถึงนานค่ะ โดยทั้งคู่นะคะ ก็ได้ออกมาไลฟ์กลางดึกขายน้ำปลาหวานของสสีนะคะ บอกเลยว่าเป็นไลฟ์ที่ใครเห็นเนี่ยก็ขำจนคิด เมื่อชาลีกามินนะคะ เปลี่ยนไป งานนี้เนี่ยไปรู้ว่าเปลี่ยนไปเพราะว่าแอบไปทำโบท็อกซ์แล้วก็แอบฉีดฟิลเลอร์หรือว่าฟิลเตอร์หรือเปล่าถึงได้เปลี่ยนไปขนาดนี้
โบท็อก too much อ่ะระหว่างดูก็กดตะกร้ากันได้นะลูกเอ้ย
You why? You why? <laughs> Not
อะไร morning นี่ไง โบท็อก and filter filler
I'm I'm lifting, I mean, I'm lifting.
yeah นี่มีนี่ about five year you ten year
But Gamin, Gamin think Gamin steroid too much because <laughs>
Doctor say good
con,
Doctor say good
but morning
believe doctor
only ten hour made corn.
Doctor say good
Good.
Doctor say good
But Gamin, Gamin box boy.
อืม ตรงไหนลูก
และล่าสุดนะคะ สิบสอง กรกฎาคม กามินเนี่ยได้ออกมาไลฟ์ทักทายแฟนคลับ แล้วก็ PK มาเจอกับน้องบอส งานนี้นะคะมีขิงเมื่อกามินเนี่ยประกาศลั่น แน็กชาลีไมตี้รัก แบบว่าให้โลกรู้ไปเลยค่ะ ว่าคนนี้แฟนฉัน ซึ่งในไลฟ์นะคะ น้องบอสเนี่ยก็ชงเข้มๆแบบโซดาไม่ต้อง โดยไล่ถามกามินทีละคำถามว่า น้องบอสนะคะถามว่าแฟนคุณล่ะ กามินนะคะบอกว่า you don't know คุณไม่รู้จริงๆหรอ น้องบอสนะคะก็ตอบว่า I don't know ไม่รู้ ผมไม่รู้จริงๆ บอกผมได้ไหม แฟนคุณเป็นใคร กามินนะคะก็ตอบว่า listen please โปรดฟังดีๆนะ น้องบอสนะคะก็บอกว่าพูดดังๆนะ กามินก็ตอบว่า my boyfriend ที่รักของฉันชื่อแน็กชาลี น้องบอสนะคะก็ร้องดังลั่นนะคะ พร้อมกับหัวเราะชอบใจ กับคำตอบที่ได้ฟังนะคะ และน้องบอสเนี่ยก็ยังชงเข้มๆต่อด้วยคำถามที่ว่า คุณชอบและรักเมืองไทยไหม กามินนะคะบอกว่า love you รักมากๆ น้องบอสนะคะก็ถามต่อว่า how long will you stay in Thailand คุณจะอยู่ที่ไทยนานแค่ไหนหรือว่าจะอยู่ตลอดไป กามินนะคะก็ยิ้มพร้อมกับพูดขึ้นว่า ก็จะพยายามอยู่ตลอดไป พร้อมกับหัวเราะชอบใจค่ะ งานนี้นะคะบอสชงเข้มได้ใจชาวด้อมมากค่ะ
Boyfriends?
You don't know?
I don't know. I don't know. Can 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 you tell me?
Listen, please.
Ah, yeah, yeah, yeah. Ah, kill it. Loud, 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 loud again. Loud, loud, louder, louder, louder.
My boyfriend, my dear, is Nick Charlie.
Yeah. Ah. <laughs> โอเค
ขอบคุณค่ะ
โอเคนะครับทุกคน Oh my god เป็นไงทุกคน
Let's go.
<laughs> อ่า so you like Thailand อ่า
Love มากมากรักมากมาก
อืม so now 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 uh, how long you stay in Thailand now?
Mm, mm, I don't know my
No plan yeah just just stay just stay
Yes, no plan. Yes, if you want, just uh, yes.
อ่า อืม forever
Oh, no. Try, try, try.
ขอบคุณครับคุณพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
Thank you, everyone.
โอ้
Thank you, ขอบคุณค่ะ Woo!
ชงได้ไหมพี่พี่ชงได้ไหมชงได้ไหมอ่า can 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 I ask how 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 old are you พี่ลี่ขอบคุณครับ
กามิน
yeah yeah yes yes
กามินอายุ you ตกใจ
ขอบคุณครับ
don't ตกใจเอ่อ thirty-one.
ขอบคุณครับพี่ลิลลี่ oh really
Yes, real, real. เอ่อ
โอ้ยพี่ลิลลี่ขอบคุณครับ oh my god you look very young
yes, ninety-two, ninety-two. หนึ่ง nine.
อ่า nineteen ninety-two
Yes, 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 ninety-two.
อ่า and อ่า
Yeah.
and you and your boyfriends how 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 old how is how old are you your boyfriends?
My boyfriend, uh, low one, low หนึ่ง thirty, thirty, Charlie, ninety, Ninety-three.
อ่า nineteen ninety-three
กามิน ninety-two.
อ่า
กามินพี่กามินพี่กามินน้องเน็ก
น้อง again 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 say say again say again
น้องเน็ก
น้อง
Yes.
Oh my god Can can I ask?
Yes.
Yeah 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 how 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 you know your boyfriends and you know know each other?
Ah, meet?
Yeah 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 How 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 ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับเรื่อยๆขอบคุณนะครับ
Uh, <sighs> maybe. Uh, but I, I don't know. First time I don't know who Charlie, who, uh, who are you? I don't know. But uh, some um people many to con watching me, many to con watching me.
ชง เข้ม
But
อือหือ
uh, but F C, F C, Charlie F C come my my live, my broadcast come. Uh, uh, you know Charlie, you know Charlie. Uh, well,
อ่าฮะ
yes, I don't know, but okay, and Charlie, M E P K.
อ่า so
And
first time you guys met, right?
yes, yes, yes.
อ่า
Uh, Charlie know people. Uh, Charlie know me, but I don't know he. Charlie watching, Charlie watching me many, many times. But and and we communication many, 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 many more, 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 and try, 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 and in love.
อ่า oh my god ว้าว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 โอเคโอเค yeah.
งานนี้นะคะบอสชงเข้มได้ใจชาวด้อมมากค่ะ ต่างเข้ามาส่งเสียงแซวมากมายนะคะ อาทิเช่น น้องบอสชงให้แล้ว ชัดเจนทราบแล้วเปลี่ยน เขารู้แต่เขาแกล้งถาม นายหญิงก็รู้เลยขิงตามน้ำ น้องบอสทำดีค่ะ เด็กหญิงกามินน่ารักที่สุด บอสแกล้งไม่รู้ กามินผู้อย่างรู้ว่าบอสแกล้งไม่รู้ ขิงตามน้ำของถนัด น้องบอสแกล้งกามินชงกันสุดๆ แกล้งไม่รู้ซะงั้น คำพูดที่มีมูลค่าหลายสิบล้าน แถมคนปั่นตุยเกลื่อนพูดจริง มีแต่ได้กับได้
ที่เธอชอบมาถามว่ารักเขาไหม รักมากมายและที่เธอถามว่ารักแค่ไหน รักหมดทั้งหัวใจ และก็ไม่รู้จะมีกันได้นานแค่ไหน ไม่ได้คิดมากเพราะเรื่องเดียวที่ฉันตั้งใจจะทำคือรักเรื่อยไป